ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย QP มายองเนส กะทิ100%ตราอร่อยดี ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
ช่วงครัวคุณหรีดเมนูวันนี้นะคะเป็นราเมง ราเมงก็คือบะหมี่ญี่ปุ่นนั่นเอง แต่วันนี้ไม่ใช่ราเมงน้ำซุป โชยุน้ำซุปชิโอ no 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 ไม่ใช่ แต่เราจะเป็น ราเมง ซอสโกมะไก่ฉีก ซอสโกมะของเราวันนี้เราจะใช้น้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่น QP ของเขาเนี่ยอร่อยเข้มข้น อร่อยเข้มข้นเลยนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือหอมกลิ่นงาคั่ว ไม่ใส่ MSG ผงชูรส ทำเมนูได้หลากหลายมาก เพราะเจ้า QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด และน้ำสลัดสูตร Japanese ของ QP นั้นมีทั้งหมด 4 รสชาติด้วยกัน เอาละเราไปทำเจ้าราเมงของเรามาเลยตั้งหม้อเดือดเดือดใส่เกลือ sea salt ของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งเพื่อให้ราเมงของเราเกิดรสชาติและไม่ติดหม้อนะจ๊ะ แล้วก็เหยาะน้ำมันเกิดความเงาวาวนิดหนึ่ง แล้วทำการคลุกเคล้า เอาสุกกำลังงาม สุกเกินไปนิ่มไม่อร่อย ยังไม่สุก al dente ก็ไม่อร่อย เพราะมันไม่ใช่สปาเกตตี้นะจ๊ะ ปึ๊บ ขึ้นละ ราเมงของเราก็ต้องมีแตงกวาญี่ปุ่นนะจ๊ะ มีดที่เราเลือกใช้ในวันนี้ Vegetable Knife Food 7.5 นิ้วตัดของเพนกวินรุ่นแพ็คลิงตันนี่เลย เป็นใบมีด Stainless High Carbon ผ่านการชุบแข็งอุณหภูมิ 1,000 องศาเซลเซียส มีความแข็งคมนาน ด้ามเขาเป็น Pakkawood เป็นไม้ที่มีส่วนผสมของเรซิน ใช้ความร้อนแรงดันสูงอัดผสม เป็นเนื้อเดียวกัน จับพอดีพอดีมือ ได้สีธรรมชาติเห็นไหมสีของเขาดี แข็งแรงทนทานสูง สีของด้ามไม่ซีด ใช้งานได้ยาวนานกว่าไม้ธรรมดาทั่วไปถึง 10 เท่าค่ะ เวลาหั่นลงไป มีดคมๆนะ โอ้ ออกมาทุกอย่างจะดูดีน่าทาน วันนี้เราจะใช้ roasted sesame น้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นตรา QP ลงไปเลย เสร็จปั๊บพริกลงไป ตามด้วยกระเทียมลงไป ตามด้วยถั่วลิสงลงไป คนทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วเปิดไฟ เอาละเมื่อเราคนให้เข้ากันเรียบร้อย เปิดไฟเล็กน้อย ขาดไม่ได้นะจ๊ะ ก็เป็นน้ำส้ม QP ลงไปด้วยพริกไทย ขาวป่นแท้ง่วนสุนตรามือที่หนึ่งลงไป เขาอยู่คู่กับเรามามากกว่า 70 ปี ได้รางวัลการันตีรสชาติ Superior Taste Award 2024 แล้วก็เอาต้นหอมลงไปด้วยจบแล้ว เส้นราเมงของเรานำมาตรงนี้เลยว้าวอันนี้เราทานกันได้ทั้งครอบครัวนะจ๊ะแล้วเอาไก่ฉีกที่เราทำการฉีกแล้วเอาไก่หน้าอกหรือว่าจะไก่เนื้อน่องได้หมดก็นำไปต้มต้มแล้วก็นำมาฉีก ฉีกเสร็จปั๊บนี่เราก็ลงไปเสร็จปั๊บแล้วก็เอาแตงกวาของเราวางนี่เส้นหมี่มันก็จะหนึบหนึบตัวแตงกวาเราก็จะกรอบกรอบไก่แล้วก็จะนุ่มนุ่มนะเราก็ได้หลากหลายอรรถรสอยู่ในปากเรานี่เลยมันก็จะอร่อยมากและหัวใจคือตัวซอสน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นนี่เขาเรียกว่าราเมงซอสโกมะไก่ฉีกว้าวดูดี ดูดีมากเสร็จปั๊บเราก็นี่งาคั่วลง โป๊ะด้วย ออนเซ็น ออนเซ็น ลงไปตรงนี้เลย ขอฝากนะคะชุ่มฉ่ำกับชีวิตของเราด้วยเมนูราเมงซอสโกมะ นี่เลยนะคะราเมงซอสโกมะไก่ฉีกทำได้เองเลยที่บ้านนะคะ
Happy Life กับคุณหรีด